เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ราคาถูกมากเลยนะครับ 19,500 บาทเท่านั้นนะครับภายในมีเบาะขาดตามรูปนะครับก็ไปคุ้มกันหลักพันเท่านั้นเองเกียร์ออโต้ด้วย นะครับมีขาดอยู่เบาะเดียวเนี่ยนะครับ Honda Civic โฉม4ดอนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ คลิปนี้ลงวันที่ 29 ตุลานะครับราคานี้ก็อยู่ไม่นานแน่นอนครับซื้อไปใช้ก็คุ้มค่าไปปั้นขายก็ได้กำไรแน่นอนครับ ลงวันที่ 29 ตุลาก็ไม่น่าจะเกินให้สัก 4-5 วันครับวันที่ 4 ที่ 5 เดือนหน้าหลังจากนั้นก็ ไม่ต้องโทรมาแล้วนะครับขายไปแล้วแน่นอนนะครับท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาของตัวท่านเองครับได้ไม่ต้องหัวร้อนครับ 19,500 บาทครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคุ้มๆภาษีเต็มเล่มทะเบียนชุดโอนครบ สีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับ รีวิวดูกันรอบๆนะครับท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดดูรถทดลองขับก็สายตรงถึงผู้ขายได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ